สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นแต่หัว เห็นจอมา เฮ้เอาเลย
What is อะไรอ่ะ
อืม
ตัวอะไรอ่ะพ่อ
ตาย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 
ตัวใหญ่ ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่าใส่ก่อนแล้วเนี่ย
คนไทยแล้วกัน ด้วย อะไรเกาะอ่ะ คืออะไรอะบอกหน่อย นั่นอ่ะ ตัวนี้ปีสักคำ โอ้มันดีโอ้โอ้มันเย็บแต่ว่า อืม อร่อย โอ้โหอันนี้ก็วางเอาไว้
กินนี้อร่อยเลย
นะ
กินนี้ชาบูหรือเปล่า
อืมแล้วกินนี่ก่อน
นี่ไงมันแดงไหม เปิดแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้มัน
โอ้
ก็แดงก็เป็นเนื้อเนี่ย เปิดเปิดเนาะ เก้านาที เก้า
โอ้กินไปเราไม่ได้กินแค่สองคำ โอ้เจอหมูของโบ๊ด้วย
เอาเลยเอาเลย อืม อือหือ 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 อือหือ
เอาขึ้นมาแล้วมาตรงนี้แล้วมันจะได้ feel
อืม
มันได้ feel มันไม่ได้ feel แล้วแหละมันกระเด็น
ให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับท่านผู้ชม หมูชาบูสไลด์เอ้ยเฮ้ย อืมสไลด์
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา เราอวดไว้ก่อน
เดี๋ยวก่อนละ
ก็ขอน้ำหน่อย
น้ำเย็นไม่มีลูกแป๊บน้ำเย็นไหมพ่อ
ไหน
พ่ออยากกินด้วยน้ำเย็นอ่ะน้ำแข็งก็มี
คนให้หน่อยได้
ของน้องนี่
ได้
โอเค
ติ๊ก ตัก
อะไรลูกของน้องนี่
ได้เหรอ
ได้จากปีโมโบแล้ว โอ้ โอ้
No no stop now with this
เอา อืม
มันดีดไปหาพ่อใช่ไหม
เอา
พอใส่น้ำจิ้มมาเลย
มา น้ำเย็นมาหน่อยดิ น้ำตกมีเดียมมีเดียม
ฮะ
มีเดียม เยี่ยมเกิน
คนใหม่อะ
เยี่ยมเกินนี่ มีเดียมมีเดียม ให้ไปเลยครับนี่พี่น้อง
ให้อะไร
ให้คอนี่ไปเลย โอ้โห อืม
ทุกคนอยากกินใช่ไหม กิน กินขอโทษครับขอโทษ
อืม
เออเนี่ย ฝากคนด้วยนะพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวคนเองก็ได้ ติด
อยู่
มันไม่ใช่แดงมันไหม้แล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เอาเอาเอา
ตั้งนานแล้วเนี่ย เออจะกินทำไมมันไหม้นะ
อืม อืม
อะตุกิมูกิมูซา
อืม
ฟังเสียง
ไม่ ว้าว
โอ้ย
มีเดียมมีเดียม มีเดียมมีเดียม จุ๊บ
เราไม่กินเยอะ มาม่าทอด
น้ำเย็นมันหมดแล้วนะ
จะเอาน้ำเหรอ
อ่ะกินใหม่ให้ อ่ะ
อืมมาม่าอึด
เอาเอาหมาน้อยเอาเอาไหม
เอาเลยเอาเลย
ใส่นี่อีก
อันนี้เนื้อใครอ่ะเนื้ออะไร
ของน้องอะไรเอาเลย สุกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ทำให้น้อง
พ่อทอดเหรอ
อ่า
ไม่ได้ทอด น่าเอาแล้วนอนรูดอย่างนี้มันมีน้ำอยู่ แน่นอนมากถือว่าทอดนะ เอาทอดครับ คำนี้พอแล้วไม่ไหว อ้าวอ้าว no เออ ไม่ไหว
เออ
อืม ก็บอกว่าอ่ะเสร็จหมดแล้วเหรอ
ใส่แล้วกับคนเอาโคเลโคเลเลยยังไงก็ต้องลวกจิ้มอยู่ดีอะ
เราขอแบบขอสักนิดหน่อยได้ไหม ไม่ใช่คำไม่ใช่คำอะไรด้วย
มาใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยเหรอ
เออ
เทเลย สปีด ปล่อยปลาครับปล่อยปลา
เออ ปล่อยปลาบ้าหรือปล่อยหมู
<laughs> ไปหมู ไปหมูไปหมูเข้าน้ำร้อน
นะมีเดียมหมดแล้วลุย ลุยเลยสุกแล้วลูก เอาเอาปากมา
อ่า ตัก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  โอ้
<laughs>
ยยังไม่สุกเลย มันอ้วน
อ้วนอยู่แล้ว
กูบอกว่าอยากให้อ้วนไม่ใช่ ไม่อ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วน
หมูอันนี้ไม่อ้วนเนาะเอาพอเนาะ
อืม
พูดไว้ก่อน เอาเอาไอ้น้ำออกก่อน ขอบคุณครับ
กินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกหมูเนี่ย
ทำไม
น้ำหนักไม่ขึ้นหรอกโลนึงอะ ขึ้นสองโล เอา
แถมฮะ น้องไม่อ้วนท่องไว้น้องไม่อ้วนน้องไม่อ้วนน้องไม่อ้วน ใช่ไหม อืม
ไม่อ้วน อ้วนได้ไงเรา
ทำไม
หมูแค่นี้เองโลนึงไม่อ้วนหรอกขึ้นนะ
อ๋อลืมแล้ว
เดี๋ยวขึ้นสองกิโล
<laughs> ไม่ใช่สิบหรอ แค่ให้มันไหม้อะ ไม่อยากให้มันร้อนด้านล่าง
อืม
เอาเลยเอาเลย
พอละ
อร่อยอ่ะ
เอาพอเอาไหม